ตอนที่42ได้ <sighs> เช่นนั้นเจ้าก็พูด <laughs> ฮึ ยะ เอ๊ะ อะ โห เออ คงไม่ได้เจ็บจริงๆใช่ไหม เออเอย เออ เจ้า <laughs> เยะ เอ๊ะ โอ๊ย ฮิ เขาแอบซ่อนใบมีดไว้ในมือ ซูเฟย เจ้าใช้แผนสกปรก การทหารไม่เบื่อหน่ายกลอุบาย เอ๊ะ กองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันในสนามรบ หากมีชีวิตรอดก็จะมีสิทธิ์พูด อืม ฮึ เอ๊ะ ฉันโกรธแล้วนะ ฮะ เอ๊ะ เออ อ้า อ้อยเออเออ จะ ซึ่งเชียนยี่เจ้ากล้าได้ยังไงมาทำร้ายข้า ข้าเป็นบุตรสาวของภรรยาคนแรกของจวนอ๋องอี้ เจ้ากับข้าต่างเป็นแค่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเจ้าแคว้น ต่างไม่มีตำแหน่ง แม้ข้าจะทำร้ายเจ้า แต่ก็ไม่ใช่อาชญากรรม อีกอย่าง ข้าก็ได้รับบาดเจ็บ เราสองคนไม่มีหนี้ติดค้างกัน เจ้า ฮึ เออ